เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้ว Introducing first from the blue corner at thirty-two years of age with a record of twenty-six fights and twenty-one wins นี่นะฮะคือเปอร์เซียจอมบุก ร่างกายแข็งแกร่งอาวุธหนักหน่วงทุกดอก ซันยาร์ฮัสซานี from
หนุ่มอิหร่านครับ สัญญาฮาซานีครับ
Iran.
แม่ซ้อมอยู่ไทเกอร์มวยไทยครับรูปร่างน่ากลัวทีเดียว
และสำหรับนักชกในมุมแดงนะครับอายุ สามสิบ ปีครับชกมาแล้ว หกสิบเก้า ครั้งครับชนะมาแล้ว สี่สิบแปด ครั้งนะครับและสำหรับนักชกท่านนี้นะครับผมมีทั้งหมัดและแข้งประสบการณ์ของเขาสูงครับจัดเป็นว่ามวยพร้อมบวกเดินหน้าท้าลุยทุกสถานการณ์ครับจากระยองประเทศไทยยอดทนงนพเดชเจ
ยอดทนงนพเดชยิมครับ หนุ่มใหญ่วัยสามสิบปี
นี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบสาม หกสิบกิโลกรัมสามสิบกับสามสิบสองครับ สัญญานี่ แม่ต่อยมาแล้วหลายแบบครับทั้งมวยไทยคิก boxing เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็มวยปล้ำครับวันนี้มาลองต่อย มวยไทยแบบ hardcore ดูบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นประเภทมวยเก่านะครับยอดทนงครับ
โอ
โอ้เตะซ้ายพับนอก้แรงครับแข้งซ้ายหน้าครับ
้ยโอ ย โอ้สัญญาครับพุ่งเข้าใส่ โอ้ยจิ้มขวาสวยครับ โอ้ยอดทนงเองก็ต้องระวังนะครับ
โอ้โหมีกระโดดสลับเตะด้วยครับ
แหมฝรั่งก็เรียก switch kick ครับ
โอ้ยังหาเป้าไม่เจอนะครับยอดทนงครับ
โอ้ระวังระวังครับระวังครับยอดทนงครับโอ้ยมาแล้วครับแข้งครับ
แอบบรรจงเตะเลยครับแข้งขวา ลากมาจากอำเภอแกลงระยองครับโอ้โหเหวี่ยงหมัดขวามาครับสัญญา
โอ้โดนนะครับ
โอ้มีบูบวาบครับมีบูบวาบตอนนี้เหวี่ยงซ้ายไปขวาอุตลุดครับแต่ว่าเจอแข้งซ้ายยอดทนง
โอ้ท่ายืนกันนี่บ่งบอกเลยครับไม่ใช่มวยไทยอาชีพครับสัญญาครับ
แล้วก็ขอประเภทหมัดเดียวเลยครับขอให้โดนครับ อ่ะ โอ้โห
นี่ครับ ลงทุนเลยครับวิ่งเข้าไปรับแข้งยอดทนงเลยครับ
แค่เสียอย่างเดียวครับหมัดแกยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับหมัดขวาครับก็เหวี่ยงแบบกว้างๆเลยครับ
ก็ตามสไตล์นักมวยปล้ำครับ ขณะที่ยอดทนงเองก็ต้องตั้งสมาธิดีๆครับ สายโอ้ย
โอ้โห แหมทีเป็นลูกขนุนเลยครับดูครับ
อ่าอืมจะกระโดดทำอะไรครับสัญญาอ่า
โอ้โหเข้ามาเจอเตะก่อนเลยครับ
โอ้ชักชักจะเริ่มโดนแข้งซ้ายไปหลายๆทีเริ่มมีอาการครับสัญญา
แหมดูครับกระโดดเตะแล้วครับเจอแข้งขวาของยอดทนง
โอ้มากันแบบเหินหาวเลยครับคู่นี้
โอ้โหแข้งซ้ายอีกแล้ว ตอนนี้ครับเดินปั๊มในแล้วครับพยายามจะเดินปั๊มในแล้วครับยอดทนงครับเอาได้แข้งขวามาอีกแข้งหนึ่ง โอ้โหเจอไปก็เยอะนี่เริ่มจะไม่เข้าเลยครับสัญญาครับ
ชักมีชะงักครับซานย่าครับ ยอดทนงขยับ ทีบทีบอีกทีหนึ่งครับ เอายังไงดีครับสัญญาอ้าวยอดทนงเตะพับใน โอ้ยแกเหวี่ยงหมัดกว้างไปหน่อยครับโอ้โหเจอแข้งเต็มอกครับ
นี่ครับกว้างก็ต้องโดนแบบนี้ครับ ดูเหมือนว่าจะเริ่มจับจังหวะได้แล้วครับยอดทนงครับคือถ้าขยับนี่ก็เตะเลยแหละครับเหวี่ยงมากลับหลังมาเอาโอ้โห
เตะหลุดเหมือนกันครับ
โอ้ระทึกครับผ่านยกแรกไปเรียบร้อย
โอ้น่าสนใจครับคู่นี้ครับ นี่ครับหนุ่มจากระยองครับนี่หนุ่มจากอิหร่านครับดูภาพช้าเลยครับ แหมถีบยอดอกก่อนเลยครับยอดทนง แหมแกต่อยหมัดนี่น่ากลัวครับดูดิครับ ทิ้งนี่ทั้งไหล่อะครับ
โอ้โหนี่โดนนะครับโดนขมับนี่ถึงกับเซเลยครับ
โอ้โห ดีนะครับมีเชือกอยู่ครับยอดทนงครับ จากนั้นเริ่มตั้งตัวได้ครับ เริ่มมีแข้งมาครับนี่ครับ โอ้แข้งซ้ายนี่เน้นๆครับทีบอีกทีหนึ่ง
โอ้โหถีบไปปันชิงบอลเลยครับ อือหือจับทางได้นี่ก็เตะเถิดเทิงเลยครับ ยอดทนงวันนี้
โอ้ยจังหวะนี้โดนนะครับแม่เข่ากระดิกเลยครับ โอ้เหวี่ยงหมัดกลับหลังไม่โดนครับ spinning back fist ครับซันย่า
ลุยกันต่อครับยกสอง
อ่ะเดินไล่แล้วครับยอดทนง ปังเข้าไปครับบริเวณพับใน ปังอีกทีพับนอกขาซ้ายอาซายาบอกเตะมาสิ
โอ้โหนี่แกออกการ์ดเชิญเลยครับอ่ะเรียนเชิญแบบนี้ต้องจัดหน่อยครับ
แต่ต้องระวังหมัดนะครับโอ้โห โอ้ย
ท่าแปลกแกเยอะจริงๆครับสัญญาเอาโดนถีบครับโอ้โห แม่ขาลอยเลยครับ
ยอดทนงนี่แกเตะแล้วก็ออกเสียงด้วยนะครับ
อย่างนี้ก็มั่นใจเลยครับนั่นแหละครับแข้งซ้ายโอ้โหเบี่ยงหมัดกับหลังน่ากลัวครับ
ปังเนี่ยครับดูครับ โอ้ชักชัก
ถอยเลยครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
สัญญายังไงครับโอ้โดนซ้ายอีก
โอ้ยพับใน
โอ้ย ขวาครับ หมัดขวาเต็มเต็มอ้าวสัญญาเอ๊ยยังไงครับ
เริ่มเงียบเลยครับสัญญาเริ่มเงียบเลยครับ
โอ้กรรมการขอเวลานอกครับแตกหรือเปล่าครับ
ยังไงครับ โอ้แตกครับ
แตกจริงๆด้วยครับ โอ้หมอบอกสบายแค่นี้แต่สัญญาบอก <laughs> ไม่สบายครับ เจ็บครับ
โอ้หันมองที่มุมเลยครับยังไงดีครับสัญญาถอยก่อนครับ
อ่ะยังมีแข้งคอยโต้ครับ
โอ้โหจังหวะจะโหนเตะเลยครับลูกนี้แอบ
แหม
มีม้าดิกะโหลกครับ เอามาอีกโอ้โห้
เอาอีกเอาโอ ยเปลืองแรงเปล่าๆครับแบบนี้ครับสัญญา
โอ้โห
แกจะหมุนอีกแล้วครับเอา อ่ะ side kick ก็ไม่ถึง โอ้ดูยอดธนงตีหน้ายักษ์เข้าหาครับ
น่าจะมาโชว์แล้วแหละครับตอนนี้ครับสัญญาครับเจอแข้งขวาของยอดธนงครับถอยอีกแล้วครับ ขยับไปใกล้ๆครับยอดธนง อ่ากรรมการเบรกครับบอกเดินหน่อยสิพ่อ
จะถอยกลับบ้านหรือไงครับ โอ้ดูยอดธนงย่องเข้ามา ย่องเข้ามาสัญญาเตะยังติดบังอยู่ ขยับ
โอ้โห
ปัง
ตอนนี้เลือกเอาแล้วครับยอดธนงครับ นี่ครับโอ้แกจะหมุนแล้วแกก็เสียหลักเองครับ
โอ้ลุกช้าด้วยครับสัญญากรรมการต้องนับแหละครับ
โอ้โหยังไงครับตอนนี้ใจของสัญญานี่น่าจะ บินกลับไปถึงสนามบินที่ อิหร่านแล้วแหละครับ
โอ้ยอดธนงเลือกแล้วครับตอนนี้เลือกครับ โอ
เตะขวาอัดไปอีกแล้ว
้ย
ถีบซ้าย โอ้ตอนนี้ต่อยแบบสบายใจเลยครับยอดธนงครับก็เลือกเอาเลยครับ
โอ้ยแข่งขวามาอีกปังอีกทีเอาครับยอมหรือเปล่าครับซานย่า แหมแกจะทำกิโยตินโชกหรือเปล่าครับ
โอ้นิ่งครับนิ่งไปเลยครับสัญญาครับแม่
โอ
ของจริงอยู่นี่ครับ
้ ย
มาดิกะโลครับ
โอ้นิ่งแปลกๆครับซานย่า หมดยกที่สองครับ
โอ้นี่ก็ต่อยจนน้ำลายเหนียวเลยครับยอดธนงแต่ว่ายังหยุดสัญญาไม่ได้ครับได้แค่นับครับ
ดูภาพช้าครับ แข้งซ้ายพับนอกบอกเตะมาอีก ยอดธนงบอกได้ครับ <laughs> แล้วนี่แกกระโดดจะกระโดดถีบหรืออะไรของแกครับ
โอ้แรกๆนี่แกคึกจริงๆครับ นี่เจอทีมครับหงายหลังพึ่งลงไป
นี่ครับโดนเตะพับในเข้าไปหลายๆทีชักเริ่มมีอาการแล้วนี่หมัดขวาตรงเต็มๆครับ
มีขยับหลอกหนึ่งจังหวะนะครับ
แตกเลยครับ
โอ้หลังจากแต่นี่แกเปลี่ยนไปยังกับคนละคนเลยครับ หงอยหงอยซึมซึมครับนี่ม้าดีกะโหลกแต่ว่าหางมันสั้นครับ
จังหวะนี้โดนถีบเนี่ยครับโอ้แทบจะไม่ลุกเลยครับ กรรมการต้องนับอะครับ
และนี่ครับของจริงครับ
อืมดีว่าโดนปลายปลายเท้าครับ อ่ะยกที่สามครับยกสุดท้ายครับจะจบอย่างไรครับ
แม่ก็เลือกเอาเลยครับยอดทนงครับ ที่ต้องกลัวก็คือแค่แรงต้นน้ำของซันย่าแหละครับ
อืมขวาหลุดเอาที back kick เอา เอาทุกวิถีทางครับ เวียงหมัดก็ยังเอาครับขอหมัดเดียวครับสัญญาบอก ยอดทนงบอกไม่ได้ต่อยแล้วครับกอดก่อนครับ
โอ้แต่แรงยังมีครับแรงต้นน้ำยังน่ากลัวครับสัญญาเอาต่อยลำตัวครับเจอเข่าเอาเข่าแลกหมัดหมัดแลกเข่าครับเสียบเข้าไป
เอาโอ้โหเอ้า
โอ้โห โอ้โห อ่าถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
<laughs> โดนเข้าไปหลายๆทีต้องถอยครับสัญญา ถีบยันไว้ครับยอดทนง
สายยันไว้อืม ปากศอกเข้าไป โอ้โหแต่ว่าหมดพิษสงไปแทบจะครึ่งหนึ่งเลยเลยครับซันย่าตอนนี้
อืมซ้ายวืดอีกครับ โอ
โอ้โห
้ ยเต็มเต็มครับ
ก็ถือว่ายืนได้ใจเลยครับสัญญาฮัสซันนี่ตอนนี้ ขยับมาหมัดขวาก็ห่างครับ
โอ้โห โอ้สัญญาบอกขอทีเดียวขอทีเดียวครับ แต่ยอดทนงไม่ปล่อยโอกาสให้เลยครับ
ทีเดียวก็ไม่ได้ครับยอดทนงบอก
อืมแม่เกรงกำลังจะต่อยโดนทีอีกอ้าวเตะอีก เล็ง
ตอนนี้ก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่กำปั้นเลยเลยครับสัญญาเอาเจอหมัดขวาครับ
เอา
ยังไงครับ เอาเอาคำจมูกป้อยป้อย
โอ้ย ยังไง <laughs> ซานย่าโอ้อาการไม่ดีครับ
โอ
เอ้
ยังไงยังไง
อจะ แกจะทำอะไรครับ โอ้เลือกเลยครับยอดทนงครับ
แต่แต่ก็ไม่ประมาทนะครับยอดทนงครับก็รออยู่วงนอกนั่นแหละครับ คอยเลาะเล็มไปเรื่อยๆว้าวมาแล้วครับ
อุ้ย
ขยับจะออกแข้งซ้ายยังไม่ออก ไต่ซ้ายพับใน
โอ้อ้าว
โอ้โหเหลือเชื่อครับสองหมัดไม่โดนเลยครับ
โอ้หมุนเป็นลูกข่างเลยครับซานย่าตอนนี้ครับ โอ้หมัดวืดอีกครับจั่วล้มอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
โอ้ยโดนโอ้
อ้าวฟันยางฟันยางครับ
ย
หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นวาสลีนนะครับ โอ้ถอดจะอ้ายจะเหวี่ยงมากระโดนนี่ครับครบสามยกครับ
โอ้ก็ถือว่าหัวใจทรหดสุดยอดเลยครับสัญญาฮัสซันนี่ครับโดนไปเยอะครับ แต่ไม่ยอมทิ้งตัว ดูภาพช้าเลยครับนี่ครับเตะพับนอกครับ นี่แรกๆยังมีดื้อมีเถียงนะครับ เตะหลุดครับอืมยังมีลูก side kick ถีบนะครับ
โอ้แล้วจังหวะนี้เนี่ยครับ ยอดทนงพยายามจะเข่าครับสัญญาก็พยายามจะต่อยลำตัวครับสู้ด้วยหมัดเลยครับไม่ถอดหัวหนีครับ โอ้แต่ไม่แน่ใจว่าใครคุ้มกว่ากันครับ โดนทั้งคู่ครับ โอ้นี่ปักหรือสีบทยาเข้าไปเต็มหลังเลยครับ
โอ้โหวืดนี่ก็โดนสิครับแข้งซ้ายเต็มๆหวดเข้าไปพับนอกอีกครับ ยืนแทบจะไม่ไหวแล้ว
โอ้ยจังหวะนี้จิ้มขวานี่เบือนหน้าหนีเลยครับซานย่า โอ้แทบสารภาพครับ
ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้คะแนนฝ่ายชนะ สามสิบ ต่อ ยี่สิบหก And your winner by way of unanimous decision goes to the red corner.
แล้วก็เป็นยอดทนงครับ หนุ่มจากระยองครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้เตะระเบิดเถิดเทิงเลยครับดูครับนี่